สิ่งที่คุณรู้ก่อนผ่อนกับเจ้า TOYOTA bZ4X รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกที่ขายในไทยจากทาง Toyota ก่อนไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากช่อง car365 กันนะครับ หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงกระแสตอบรับจากแฟนๆชาวไทยนี่ดีมากเหลือเกิน ยิ่งสื่อมวลชนที่ได้ไปทดลองการขับขี่ พูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า มันขับดีจริงๆ มันขับดีกว่ารถค่ายนู้นรถค่ายนี้รถประเทศนู้นประเทศนี้ ชื่นชมรถยนต์ไฟฟ้าจากทางประเทศญี่ปุ่นกันเกือบทุกช่องเลยนะครับ ซึ่งเจ้า bZ4X คันนี้ที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยนั้น จะเป็นการนำเข้าทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทาง Toyota ประเทศไทยนั้นภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็จะนำเข้ามาขายในบ้านเรากันก่อน สี่สิบ คัน โดยถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี การทำตลาดในประเทศไทยของทาง Toyota เอาไป สี่สิบ คันกันก่อน แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ปีหน้านั้นจะมากี่ร้อยคันกี่พันคันเท่าไหร่ค่อยว่ากันต่อนะครับ ซึ่งการมาในครั้งนี้ของเจ้า bZ4X ก็จะมาเพียงแค่หนึ่งรุ่นย่อยเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีรุ่นรองท็อป รุ่นขับเคลื่อนสองล้ออะไรนั้นนี่ยังไม่มานะครับในปี สองพันยี่สิบสอง โดยรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่เปิดตัวกันออกมานั้น ก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ที่มาพร้อมกับมอเตอร์แบบ สอง ตัว เอ ซี Synchronous Motor ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดทั้งระบบเลยนะครับ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดนั้นอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่พัฒนาร่วมกับ Subaru อย่าง X Mode ที่ทำให้ความสามารถในการขับขี่ทั้งทางหิมะ ทางลื่น ทางโคลนอะไรนั้น เป็นไปได้ด้วยความสะดวกสบายราบเรียบตลอดทุกเส้นทาง โดยเจ้าขุมพลังตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน หกจุดเก้า วินาที และชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านการชาร์จกระแสไฟฟ้านั้น ก็จะมาเป็นหัวชาร์จแบบ เอ ซี Type ทู และ ซี ซี เอส Combo นะครับ โดยการชาร์จไฟกระแสสลับ เอ ซี นั้นจะสามารถชาร์จสูงสุดได้แค่เพียง หกจุดหก กิโลวัตต์เท่านั้นเอง ซึ่งชาร์จไฟตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้เวลา สิบ ชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟด้วยกระแสตรง ดี ซี Fast Charge แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า bZ4X คันนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างตัวถังแบบ อี ที เอ็น จี เอ นะครับ จะเป็นการออกแบบสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะ ไม่ได้เป็นการนำเอารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปมาปรับนู่นแต่งนี่และเป็นรถยนต์ไฟฟ้านี่ไม่ใช่นะครับ ซึ่งโครงสร้างตัวถังแบบ อี ที เอ็น จี เอ นั้นก็จะให้ความนุ่มหนึบเกาะถนนได้เป็นอย่างดี มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ ทำให้มั่นใจในทุกเส้นทางในการขับขี่เลยนะครับ ด้านระบบการสะเทือนนั้น ถ้าเป็นด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ strut type coil spring ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก double wishbone พร้อม coil spring ระบบเบรกนั้นทั้งคู่หน้าและคู่หลังจะเป็นแบบดิสเบรกพร้อมมีครีบระบายความร้อน ด้านระบบบังคับเลี้ยวนั้นจะเป็นแบบ Rack Assist Type Electric Power Steering ที่มีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดๆอยู่ ห้าจุดเจ็ด เมตรเท่านั้นเอง ด้านมิติตัวถังนั้นนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถทั้งหมดรวมมอเตอร์รวมแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมจะเห็นได้ว่าขนาดมิติตัวถังของเจ้า bZ4X คันนี้นะครับ ก็จะอยู่เกาะกลุ่มใกล้เคียงกับ Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า แต่ว่าระยะฐานล้อนั้นยาวเหลือเกินนะครับ ยาวกว่า Toyota Camry ที่มีขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้ซะอีก ส่วนรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันแล้ว คนที่ดูว่าสวยก็สวยไปเลย แต่คนที่ไม่ชอบนี่ ก็อาจจะเกลียดไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการออกแบบดีไซน์ฉีกแปลกแหวกแนวไปจาก Toyota ยุคเดิมๆเลยนะครับ ออกเป็นแนวสไตล์แบบ Toyota ซี เอช อาร์ ที่มาแบบล้ำสมัย ได้ไฟหน้าแบบ Multi แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light ด้านไฟท้ายนั้นก็เป็นแบบ แอล อี ดี bar พาดผ่านจากทางด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวา ดูไปดูมานี่ มันก็คล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้าจากฝั่งจีนอีกค่ายหนึ่งเลยนะครับ ที่จะเปิดตัวกันแล้วในวันที่ สิบห้า นี้ ไม่รู้ใครก๊อปใคร แต่ผมว่ามันก็สวยทั้งสองรุ่นเลยนะครับ มีกระจกหลังคาแบบ Panoramic Sunroof มาให้ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันเตะเปิดได้ ได้เซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่ง ได้ล้อลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยาง สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ด้านภายในนั้นนะครับ การออกแบบดีไซน์นี่ ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรไปมากมายนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกดูโบราณดูล้าสมัย แต่ผมก็คิดว่าการออกแบบดีไซน์แบบนี้ก็เป็นตามสไตล์รถยนต์โตโยต้าเขานั่นแหละครับ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บปิดโลโก้นี่ยังไงยังไงก็เดาออกว่าเป็นโตโยต้าอย่างแน่นอน เพราะว่า signature ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแผงหน้าปัดแผงแดชบอร์ดต่างๆนี่ มันเป็นโตโยต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย
Okay.
วัสดุเบาะนั่งรอบคันนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ เบาะนั่งคนขับนั้นสามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมมี Memory Seat ให้สองตำแหน่ง ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าด้านซ้ายนะครับ เป็นปรับได้ด้วยมือ หก ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลังนั้นสามารถพับแยกอิสระได้ หกสิบ สี่สิบ ซึ่งเบาะนั่งผู้โดยสารทั้งคันในคันนี้นะครับ ก็จะมีให้แค่ ห้า ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ได้หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถบอกข้อมูลต่างๆของตัวรถได้ครบครัน หน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับ ก็เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้เชื่อมต่อ T-Connect Telematics ได้ ได้ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ชุดเครื่องเสียงรอบคันนะครับ เป็นของ เจ บี แอล มาพร้อมลำโพงรอบคันทั้งหมด เก้า ตำแหน่ง ได้จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type A สี่ ตำแหน่ง Type C หนึ่ง ตำแหน่ง มีช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแบบ Wireless Charger ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ เจ้า TOYOTA bZ4X คันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้รถยนต์ไฟฟ้าจากฝั่งจีนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดผ่านขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert มีระบบแจ้งเตือนลมยาง ได้ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ไอ พี เอ ได้ระบบแพ็กเกจความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ มาให้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับเข้ามาในเลน ระบบช่วยควบคุมรถที่อยู่ในเลน และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังได้ถุงลมนิรภัยมารอบคันทั้งหมด แปด ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัย และก็ด้านหน้าตรงกลาง ด้านสีตัวถังนะครับ ก็มีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก สีเลยนั้นก็ได้แก่ สีเงินหลังคาดำ สีเทาหลังคาดำ สีขาวมุกหลังคาดำ สีแดงหลังคาดำ สีเงินหลังคาดำ และสีดำ ส่วนสีภายในห้องโดยสารนะครับ มีมาให้เลือกด้วยกัน สอง สีเลยนั้นก็ได้แก่ โทนสีดำเข้ม และโทนสีขาวอ่อน ส่วนทางด้านราคาของเจ้า bZ4X คันนี้นะครับ ถือได้ว่าเปิดมาเร้าใจจริงๆ ยิ่งได้การสนับสนุนจากทางภาครัฐแล้วก็ราคาถูกลงมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งราคาก่อนได้รับการสนับสนุนนั้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หลังจากหักส่วนลดจากทางรัฐบาล หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อย บาทแล้วแล้วก็ก็จะเหลือเพียง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านของแถมต่างๆ สำหรับลูกค้าที่ออกเจ้า bZ4X ไปแล้วแล้วก็ทาง Toyota นั้นเขาก็มีการรับประกันแบตเตอรี่ให้นาน แปด ปีหรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร มีการขยายรับการประกันคุณภาพตัวรถให้นาน ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีค่าแรงเช็คระยะให้นาน ห้า ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตร ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน ห้า ปี ได้ส่วนลด wall charge สามหมื่น บาทนะครับ ยังไม่ได้แถม wall charge มาแต่อย่างใด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตัวเปิดราคาของเจ้า bZ4X รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางค่าย Toyota คันแรกที่จะนำเข้ามาขายในไทยคันนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่าราคาที่เปิดตัวกันออกมานั้น ถูกเกินไปหรือแพงเกินไป และเพื่อนๆอยากได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ